ย่างบ่ได้สิบปีค่ะพี่น้องค่ะก็ย่างได้อันนี้มันเป็นตะงึดแท้เด้พี่น้องค่ะ อ่าผู้ใดคอมเมนต์ด่ามามาก็บ่ต้องฟ้าวด่ามามาเด้อค่ะให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้ค่ะ
มาครับ
จ้าลูกอ่าแบบว่าอ่าเวลาไปฮอดไปถึงให้เขาเจ้าตั้งนะโมสามจบคือหนูดีสินไส้บอกเด้อลูกเด้อค่ะให้เพิ่นเป็นโรคหยังก็ให้ช่วงให้เศร้า
อยู่กะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัมมะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตีอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูอีกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลีกะลีอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลีกะลีกะลีอยู่กะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลีกะลีกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตูอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลีกะลูกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตา
คือว่ารักษาร่วมลูกรักษาร่วมเลย
อยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะละคายะกะละกะยุกุอิกุอิสลูกุตูอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลีกะลีกะลีอยู่กะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะเลสละขยุกุอิกะอิกุอิสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลีกะลีกุลีกัมมะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะละคายะกะลุสลูกุนตาอยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตากัมมะคายะกะลูอยู่กะลุสลูกุนุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัมมะคายะกะลุสลูกุนตาคายะกะลุสลูกุนตา อยู่กะลุสลูกุนนะกัมมะคายะกะลุสลูกุนตากัปปะคายะกะลุสลูกุนตาคายะกะลุสลีกะลีกะลี อยู่กนุสโลกุนตากมะขยะกลุสลูกุนตากปะขยะกลุสลูกุนตาอยู่กลุสลูกุนนะกัมมะขยะกลุสลูกุนนะกัมมะขยะกลุสลูกุนตาอยู่กลุสลูกุนนะกัมมะขยะกลุสลูกุนตากปะขยะกลุสลูกุนตาขยะอยู่กลุสลูกุนนะกัมมะขยะกลุสลูกุนตากปะขยะกลุสลูกุนนะกัมมะขยะกลีอยู่กลุสลูกุนนะกัมมะขยะกลุสลูกุนตากยาอยู่กลุสลูกุณคัมมะขยะกลุสลูกุณคัมมะขยะกลีกลีขลีอยู่กลุสลูกุณคัมมะขยะกลุสลูกุตาคัปปะขยะกลุสลูกุณาอยู่กลุสลูกุตาคัปปะขยะกลุสลูกุตาคัมมะขยะกลีกลีกนุสนุกุนุสนุกุณขยีอยู่กลุสลูกุณขยะกลุสลูกุตาคัปปะขยะกลุสลูกุตา ครับผมแม่ครับก่อนที่มาน้องเขาก็สั้นให้เขาอธิษฐานเอาเด้อครับผมเขาปวดแข้งปวดขาปวดเนื้อปวดโตเป็นโรคเป็นไข้ให้สวงให้เศร้ายังอธิษฐานเอาเด้อครับกันว่าอยากได้หลายกว่าสินใส่บ่ซอยเด้อกันว่าอยากให้เล่นการพนันมันมันลูกหลานบ่ซอยเด้อครับผม
โอ้สาธุ ใส่แต่ซอยแต่สวงแต่เศร้าเนอุโรคภัยไข้เจ็บค่ะสาธ
สาธ
ครับ
ุ
บ่แม่นอยากได้ผัวหนึ่งผัวสองลูกหลานบ่ก็เลยสมหวังสิ่งนั้นเงินทองกำแก้วก็เลยมาเทมาอย่าขาดสายเจริญเจริญถือเลขถือหวยก็เห็นทะลึกรางวัลที่หนึ่งอย่านำเอาคักหลายนำเอาอาจารย์ของนำเนี่ยครับ อาจารย์ได้นำเอาเบิดเป็นเลขกับของฟันนี้บ่เอาจักเทีย
อ่ะขอขอเลยไปเอากระดาษเข้ามาสู่กระดาษกระดาษขอห้าน้อยเลยมื้อนี้
อยากมีโศกมีไส้มีโศกมีลาภเจริญดีขึ้นนะอีพ่อครับโอมพาเมียสมมาพี่น้องกับของในเด้อครับอันนี้เอาเมียแต่เป็นนากับของอยู่นะครับ
ครับผมครับผม
สาธุใช่ไหมพ่อ
คิดบ่ทันน่ะใช่เอ้ย
เอาพ่อเอาน้ำเอาน้ำเปล่าออกอีกเลยนะพ่อลูกเสียขวดเปล่า
อีพ่ออยากมีอยู่มีกินอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแห้งนะครับผมพาเมียสมมาพี่น้องกับของแน่เด้อครับปฏิบัติแน่เด้อครับผมอยู่หิงพระกับของนะครับสาธุอย่างเดียวแต่บ่เอิ้นก้าวบอกเพิ่นของรักสมรักษาอยู่หิงพระกับของนะครับ
โอ้แนแนมเห็นฮอดอันอยู่บ้านเพิ่นบ่ได้
อ๋อบ่ธรรมดาได้มื้อนั้นพาเพิ่นไปสันข้าวอันอยู่ร้านค้าหนึ่งร้านค้าหนึ่งจนปากบ่ออก
แม่เป่าเอาซองเจ้า
เอาให้ส่องพ่อกบสายป่าเพิ่น
มื้อนี้สิขอฮานอยลาวสินไชนำ
อีพอมีของรัก
เพิ่นเปิดสินใส่บ่
ยึดกะโลกุตตะไคยะกะลุสลุกุนตา
โอ้เดี๋ยวเพิ่นสั่นก่อน
เป็นใช้ของแท้ตัวนี่สิใช้
อืม
แนมเห็นตัวอย่าง
ตอนตอนเพิ่นบอกว่าไป
อีพอผมยาวอยากเป่าแล้วกับคันเป่า
ดีขึ้น
หลังแม่เฮาที่เป็นผู้หญิงอะเป่าหัวกูหัวกูก็บ่เสียมบ่เนาะพุ่นเด้
โอ้อีกเนาะสินใจเนาะ
แม่นตาอีพอผมยาวนะครับ มันอยากเป่าอยู่แล้วเออคันเป่าร่างกูก็บ่เสียมบ่ร่างแม่เฮาเป็นผู้หญิงนะครับ
อีพ่อ อ่าอีพ่อเพิ่นมีสำนักได้ลูก
กินเดี๋ยวนี้ได้
เออมีครูบาอาจารย์
ใส่หูจักเว้ย
เออ
ก่อนที่อีพอกระสันให้อีพออธิษฐานเอาครับ เป็นโรคเป็นไข้ให้ช่วงให้เศร้ายังอธิษฐานเอาครับ นำสันสันเบิดเลยเด้อครับผม พอเป็นโรคเป็นไข้ปวดแข้งปวดขาปวดเหนียปวดโตเป็นโรคเป็นไข้ยังให้ช่วงให้เศร้ายังอธิษฐานเอา เจ็บใจเจ็บพุงนะครับผม แต่ว่าอย่านี่ ยะตาลูกุตตะกัปปะคายะกะลุสลูกุตตะกัปปะคายะกะลีกะลีอยู่กะลุสลูกุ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 ลูอยู่กะลุสลูกุนตะกัปปะกัปปะคายะกะลีสลูกุนตาว่าอยากสร้างเมียงนี่อยากสร้างเมียงหมูเมียงวังกะอธิษฐานเอาเตอร์อยู่หิงพระเขาฟ้องนะครับ
อืม
อีพอคิดว่าอยากสร้างเมียงหมูเมียงวังอยู่นะครับ
โอ้แนมเห็นเบิดเนาะ อยากอยากปั้นพญานาคให้เพิ่น
กันแน่ๆก็ความหมายลูกหลานว่าอีพออยากสร้างเมียงหมูเมียงวังอีพอก็อธิษฐานน่ะขึ้นก้าวบอกของอยู่หิงพระอีพอไหมครับ
อืมบัดนี้แม่บัดนี้แม่พรก็สิมาขอสีเด้อบัดนี้ขอสีเนี่ยน้ำสินใส่นี่ เขียนให้แน่นี่เอาเข่งๆให้จักดอกสองดอกแน่นี่ลูก
สาธุ
อืม
อาน้อยกับลาวเด้อสินใจ
มื้อนี้วันนี้แม่นมาครับผม
ครับ
มื้อนี้วันนี้เป็นมือวันยังตาเท้า
วันศุกร์
แต่นั้นลูกหลานจะออกจากหลังแม่เฮาให้ไอ้สังทองมาบอกเอา
อืม
อย่าตาดูกุตะไกยากะดึตะลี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 ตะนี้ตะละคำรำรำมา ยะตาลูกุตะไคยะกะเลสลูกุนนะคายะกะเลสลูกุนนะคายะกะเลสลูกุนตากะปาอยู่กะเลสลูกุลุสลูกุนสนะคายะกะลิสลีกะลีกุลีกะปะคายะกะลิสลูกุนตาอยู่กะลิสลูกุนนะคะมาคายะกะลิสลูกุนตาขยีอยู่กะลิสลูกุนนะคะมาคายะกะลิสลูกุนตากะปาอยู่กะลิสลูกุนนะคายะกะลิสลูกุนตากะปะกะปะคายะกะลิสลูกุนนะคะมาอยู่กะลิสลูกุนตาคายะกะลิสลูกุนตากะปะคายะกะลิสลูกุนตาอยู่กะลิสลูกุนนะคายะกะลิสลูกุนตาคายะกะลิสลูกุนตากะมาอยู่กะลิสลูกุนสลูกุนนะคายะกะลิสลูกุนตากะปะคายะกะลิสลูกุนตากะปาอยู่กะนุสนุกุนุสลูกะเยอเมียงวังนี้นะครับผม
โอ้
ในเล่นแม่น้ำของดูข้างร้านนี้นะครับผม
โอ้มันฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ผักมือนี้วันนี้ตาเท่าซื้อผลไม้มาให้ลูกให้ร้านฉัน
โอ้มื้อนี้ได้สรรผลไม้เนาะ
ครับผมเป็นหมักไม้ปลานะครับผม
โอ้ แซ่บบ่ล่ะ
แต่ตาลูกุตาคายะกะลุสลูกุนตาจับอยู่ครับผมแต่บ่ท่านน้องไอ้นี้สังทองเลย
สังทอง โอ้
ความหมายผมนี้สังทองนี้บ่ท่านน้องไอ้สิ้นใส่คนรอเลย
โอ้
อืม
ตาเท้าซื้อมักยังมาครับผมเป็นมักปลานะครับ
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่
โอ้ซื้อหมากลิ้นจี่มาให้มัน
หมกเงี้ยวในป่า
หมากแง้วในป่า
เงี้ยวหรือเปล่า
อืม วันนี้แม่พรสิขอโชคขอหมานฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องได้บาทนี่ลูก
ครับผม
เออสิได้มีคนมา ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอ่าร่างแม่เฮาเนาะ
ครับ ตาเท้าครับผมมือนี้วันนี้เป็นมือวันยังครับ
วันนี้วันศุกร์
วันศุกร์
อย่างวังของพ่อปู่เฮาแม่นบ่ครับ
แม่น
อยู่คาลสลูคุณนาคายาคาสลูคุณนาคายาคาลสลูคุณตาขับป๋าอยู่คณสโนคุณโนคณสลูคุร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 ู อีกะลีกุลีขับปะคายาคาสลูคุณตาขับปะขับปะขับปะคายาคาสลูคุณตาขยาอยู่คณสโนคุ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 ณตโน อีกะลีกะลีกุลีกะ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 ลีคุรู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  อยู่คณสโนคุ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 ณตโนคุณตโน อีกะนิสนีคุณนีกะนีคุณนีกะนีคุณสลูคุณตากะปาอยู่คณสโนคุณตากะมากะยาคุณสโนคุณตา อยู่คณสโนคุณตโนคุณสโนคุณตโนคุณตโน อยู่คณสโนคุณตาคัปปาคายาคาลสลูคุณตาขยาอยู่คณสโนคุณนาคมาคมาคายาคาลุสลูคุณตาขยาอีคาลีคาลีคาลีคุลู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 สลูคุณตโนคุณตโน อยู่คณสโนคุณตาคัปปาคายาคาลุสลูคุณตาคัปปา
สาธ
สาธุ
แก้วบ่ได้ให้พรล้างแม่เฮาเด้ครับลูกหลานให้พรผู้เฒ่าผู้เฒ่ามักดีเป็นหยังว่าลงท้ายถือเลขรางวัลที่หนึ่งเอาส่งให้แม่ใหญ่นำแน่ว่าซั่นเขาว่านะครับ
อ้าว อ้าวอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ถือรางวัลที่หนึ่งนำเด้อลูกเด้อ